จังหวัดนครปฐมเป็นแหล่งผลิตพืชผักที่สำคัญแห่งหนึ่งที่มีปริมาณความต้องการของผู้บริโภคพืชผักและสินค้าเกษตรปลอดภัยจำนวนมาก แต่ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยให้ได้คุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรนั้น มักพบปัญหาโรคแมลงศัตรูพืชระบาด จึงทำให้เกษตรกรใช้สารเคมีจำนวนมากจนเกินความจำเป็น และใช้อย่างไม่ถูกวิธี ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น อีกทั้งเกษตรกรมีอายุมากขึ้น ทายาทการเกษตรน้อยลง จึงทำให้เกิดภาวะการขาดแคลนแรงงานทางภาคการเกษตร เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว รถหน่วยบริการเคลื่อนที่อารักขาพืชจังหวัดนครปฐมช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพและยกระดับการผลิตพืชผักให้กับเกษตรกร โดยใช้องค์ความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ โดยแนวทางการส่งเสริมในพื้นที่ มีการประชุมวางแผนและมอบหมายงานตามภารกิจ เพื่อปฏิบัติงานส่งเสริมในพื้นที่ให้สำเร็จตามเป้าหมาย ผ่านวิธีการส่งเสริมดังนี้ หนึ่ง รถหน่วยบริการเคลื่อนที่อารักขาพืช ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ และถ่ายทอดความรู้การปลูกพืช และการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีการผสมผสาน ใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัย สอง ให้คำปรึกษาในการวินิจฉัยโรคแมลงศัตรูพืชเบื้องต้น ตรวจวิเคราะห์น้ำและดินเบื้องต้น พร้อมแนะนำวิธีการแก้ไขอย่างทันท่วงที เน้นการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จในพื้นที่ หรือ One Stop Service ให้เกษตรกรสามารถนำข้อมูลที่ได้รับบริการไปแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ซึ่งให้บริการแบบรายบุคคล รายกลุ่ม โดยติดตามเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ปลูกพืชในโรงเรือน และเกษตรกรที่แจ้งขอรับบริการ และให้บริการแบบมวลชน โดยการให้บริการผ่านคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และให้บริการผ่านจังหวัดพบประชาชน สาม ส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีในภาคการเกษตร โดยการใช้โดรนฉีดพ่นสารชีวภัณฑ์ เพื่อลดการใช้แรงงานคน และช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตรได้ จากแนวทางการส่งเสริมดังกล่าว ทำให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครปฐม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตพืชปลอดภัย และการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานมากขึ้น มีการเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในภาคการเกษตร มีการใช้สารชีวภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น ใช้สารเคมีลดลง ต้นทุนการผลิตลดลง เกษตรกรสามารถผลิตพืชผักคุณภาพได้รับมาตรฐานรองรับ ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และคุณภาพชีวิตดีขึ้น